สุดด e e e so ูสละก็นาวมีก็ขอเิกินตอคุณแโอเจยมีอานมโอเนาวมอกินนาเป็นเพาะคูู่้่ีริก่อนเลเวรีตเรืเล่นเนีนาเนาะรีตนาวิทยกคุดตอมีเวเป่เซรีเนาเป่งเรีกลุคดต่อเนี่ีเวนาไม่ม่เลิกโรคุดต่อคีสีลาเกมา เรียกโลขุดทีขุดตอเมื่อกี้ได้ไหมมัมีเมื่กโลเออขุดตอมื่อไปาปาตาเอะนี่น้องีวิจาระไม่ได้ทำนี่เรียกโลนี่ขุดตอมื่อไงัดตูดอันนอกอัดตูดอันนอกอัดตูดไหนซีมันอ๋อนี่สุกเละไดเลยแล้วมีวันนี้เรกโล คุดต่อเยอะมีเวลามาติยตอกสาเนาะมาติยตอกษาลูเนื้อลกหลูยุณตอมีเวลาเลเดสตามูมันเลเดสตามมูมนีกย่เลเดตตามมู Riklo nwi kouta mi we, ge ri ba li. Ge ri ba li. Riklo kwa kouta mi we, loten. Nyon, we letra moun an. La di nou kon letra. Riklo kwi kouta mi we, กระเลวิกลวคืตไม่เวนเปาลืปาเก๋กวยนี่นาะดีไม่เวปอย่าอุกติดอกโก้เนกลดซีไม่ว่าตัวเล็กวิกลวคุณตอเลือดตาจะมีด้านเนาเนอ่างพวเดตาอุ่มเนาะ เงี้พอดีอมูเนาะเล็ดหลขุดดอรเลยตอราคาเนี่ยกระเทสีเงีเทสหลบเลยวะเนาะกระเทสสีเทสหลบเลยเนาะวันนี้โกวิบดาเนาะเว้ยขุดดรอเรื่องพวกดรอร์เเรื่องดรอร์ขับโกวิบดานเล็ดหลบแกลดเนาะ ตัวล่อันนรด่อพีละดอกระสากอเทตเตสุขุญญาในเวลานี้เป็นยอดต้าเสตตะละโดฮีละเรียกลคุดตอเหมือนที่เรียนนั่นะไอนเวลานียเปิดทะเลเราียโลตอเลือกต่อคาพระอ่ะ

เว้อาปม่าดะตรามะเนาะฤทธโลเิดสิคุยพูดตอนหมออาปม่าดะตราะเนาะเมือวลนฤทธิโลคิสิหรือฤทธิโลคิสิพูดตอนนี้ตาเตโซคุญยาตาเตโซคุญยาเออแล้วฤทธิ์โลพูดตอนนี้ป่าดุดาโฮบาหาวอเว้เนี่ยฤทธิ์กิฤษีพีโต Det är bara cirkulär, linjerna, linjerna... Och så har vi... ...länkarna. Och så har vi cirkulärerna. Och så har vi linjerna. Och så har vi Och så är vi cirkulärerna. Och så vi cirkulärerna. Och så har vi cirkulärerna. ဒီကရ <IE> ားရတဲ့လေဝဲအကပလေးမနာဝဲမိမသာဖားတဲ့ဒါဓာတ်ပုံနော်ဒါအဝေါ်နော်ဒါကတရားဝဲမိမသာဟင်တော်လိုလိုနေအဲ့ကွနိဒီမနာဝဲမွေဝဲဖရဲဖာနလားလမ်းဆိုင်တော့ဝဲလေထုလကဲခေါနေကွနိဆိုင်နေဒီနာမဝဲလက်ခပ်ကောဖရဲပေါစီနိဆိုင်ရဘူးနိဂျက် teenap ya way yip na pop yan ni ba awet na ye teenap ya pe na do lo na ma no le wo lo kho poril o lueng kho na di u mo na ma da pu ga di le da wa hal le ko ko thit thit cha ba mo le na o o di le na lo wa di le na ya wo you know way pan no di le wo o tu le si ni ton la ya มาลูปูลูขวดเด็กถคุณสะพูโอ้โหพูอย่วนะออกกินด้านแรงหรือไปขอนองมือถ่อยาบบว่าเวลนอนดมไอ้ไปหยอนแรวะเนะยอยู่น้องเหมือนตรลงแรงนี้เนี่ยเหมือนตกลงใจเจ๋อแรเขาก่อนไปย่งพูโอ้โหพูพูเห็นลิตรวิเคราะห์นะตอนนี้ the malogal look for some water hall or ko yoga a tano or let ko chenna sanalo phi ho so khu ko de sae